ภายในวิหารพระแท่นนะครับ ก็จะประกอบด้วยแท่นหินขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นที่ปรินิพพานของ
อ๋อขวดน้ำที่ไม่ได้ใช่นะ
ก็ตอนนี้อยู่ที่บ่อบ้วนพระโอษฐ์ครับ ก็มีพี่คนหนึ่งเขาตักน้ำให้ จุดนี้ก็เป็นบนยอดเขาถวายพระเพลิงนะครับ ซึ่งบริเวณนี้จะมีบนดกนะครับ แล้วก็จะมีรอยพุทธบาทจำลองบริเวณนี้ครับ ก็จะเป็นบันไดแก้ว ซึ่งผมจะไม่เดินลงไปย่ำนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้โบราณสถานเสียหาย อันเนี้ย
ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
พระแท่นดงรัง
เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวขวา
มันจะมีทางขึ้นไปขับรถขึ้นไปก่อน
ก็ตอนนี้ผมมาถึงที่วัดพระแท่นดงรังแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไป บริเวณพระแท่น เสียงฝนฟ้าน่ากลัวมากครับ เพราะตอนนี้เนี่ยฝนใกล้จะตกแล้วนะครับ ก็ที่นี่เป็นวัดเก่าวัดแก่คู่บ้านคู่เมือง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ บริเวณนี้เป็น วิหารพระแท่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมภายในวิหารพระแท่นนะครับ ภายในวิหารพระแท่นนะครับ ก็จะประกอบด้วยแท่นหินขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเชื่อกันว่า เป็นที่ปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้านซ้ายมือของ พระแท่นก็ยังมี ก้อนพระโลหิตนะครับ ซึ่งจัดวางไว้ ให้บูชานะครับ วัดพระแท่นดงรังวรวิหารสร้างในสมัยใดไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดนะครับ แต่สันนิษฐานว่าคงสร้างในสมัยพระเจ้าบรมโกศ ปีพศสองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ถึงพศสองพันสามร้อย เมื่อครั้งทรงค้นพบพระแท่นดงรัง และทรงโปรดให้ช่างหลวงสร้างรอยพุทธบาทจำลองจากไม้แกะสลักประดับมุก ถวายเป็นพุทธบูชาไว้ณวิหารพระแท่น ภายในวัดก็จะมีปูชนียสถานอยู่หลายจุดนะครับ อย่างจุด นี้ก็จะเป็น วิหารบดยาครับ ซึ่งภายในก็จะ มีหินบดยาโบราณครับ เอาไว้ให้ได้รับชม ซึ่งบริเวณรอบๆวิหารพระแท่นก็จะมีรูปภาพเก่าๆนะครับ ให้ได้รับชม ก็เดี๋ยวจะลงภาพให้รับชมกันนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยาก และยังมีพระรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า และพระบรมวงศานุวงศ์ที่มาปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่วัดพระแท่นดงรังแห่งนี้ ก็หลังจากที่เราเข้าไป กราบพระแท่นนะครับ เดี๋ยวจะ ไปดู บ่อบ้วนพระโอษฐ์นะครับ ซึ่งอยู่ทางทางด้านหลัง ของพระแท่นนะครับ ด้านหลังจะเป็นบ่อบ้วนพระโอษฐ์ อันนี้จะเป็นบ่อบ้วนพระโอษฐ์
นี่นะ
อ่า จะให้ดู
นี่นะ
ข้างล่างก็มืดๆนะ
เปิดไฟเลย
เปิดก็ไม่ได้หรอก
มีมีน้ำครับ
ข้างล่าง
มีน้ำ
หนูเปิดแฟลชได้นะ
อ๋อ เพราะว่ามีนะเออลองลองเปิดแฟลชดูให้ลูก
น้ำอยู่ข้างล่าง
น้ำอยู่ข้างล่าง
นั่นไง
โอ้อยู่ลึกมากเลยตักไม่ถึงหรอก
น้ำเคยขึ้นมาถึงนี่ไหม
บ่อบ่อบ่อบ้วนพระโอษฐ์
เอาไหมนะคุณตักให้
เอาไหม
ไม่มีแก้วไม่มีขวดมา
เดี๋ยวหนูไปเอาขวดบนรถนะ
หรือไปเอาขวดไปขวดท้ายรถมาใส่ไป
เจ้าของจอดรถไว้ไหน
จอดรถไว้นะ
เอาขวดน้ำที่ไม่ได้ใช่นะ
ก็ตอนนี้อยู่ที่บ่อบ้วนพระโอษฐ์ครับก็มี พี่คนหนึ่งเขาตักน้ำให้ หรือไปเดี๋ยวแปลขวด แปลขวดเพราะว่า เขาจะเชื่อว่าน้ำตรงเนี้ยเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
เขาไปปักพรมรถ
ใช่ ฮะ ใช่ไปหาขวดมาใส่ เดี๋ยว
เทวดา
ซึ่ง ซึ่งเอาตรงตรงเนี้ยก็อยู่อยู่สูงจาก จากพื้นดินทั่วไปแต่ว่า
บ่อนี้ใช่ไหมพี่ป่า
ใช่เป็นบ่อบ้วนพระโอษฐ์
อ๋อ
เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูเขาถวายพระเพลิง
แล้วตรงใจ เขาใครทำมาก่อนกัน เจ้าของคิดว่าใครจะมาก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน ก็เดี๋ยวขึ้นขึ้นไปที่ เขาถวายพระเพลิงเดี๋ยวจะขี่รถขึ้นไปแต่ว่าตอนนี้ฝนตก เพราะว่าจะไปดูจุดที่เป็นพุทธบาทจำลองด้วยซึ่งอยู่บนเขาจะมีมณฑปอยู่ ก็ตอนนี้ฝนตกนะครับก็เลย จะขยับไปไหนไม่ได้เพราะว่า ตอนที่เรามาเนี่ยก็เริ่มจะมีฝนตกแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ฝนก็ตกลงมาหนักมาก ก็เหลืออีกจุดหนึ่งที่จะต้องพาไปดูนะครับซึ่งข้างบนเนี่ย จะเป็นเขาถวายพระเพลิงบนนั้นก็จะมีมณฑปแล้วก็ จะมีรอยพุทธบาทจำลองซึ่งเขาประดิษฐานไว้ ในมณฑป บน เขาถวายพระเพลิงนะครับ ก็ถึงฝนจะตกแต่ไม่ยอมแพ้นะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไป บนเขาถวายพระเพลิงนะครับ ซึ่งด้านบนเนี่ยจะมีบนดบครอบจุดที่ถวายพระเพลิงไว้นะครับ แล้วก็จะเป็นที่ ประดิษฐานพระ อ่ารอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ ตอนนี้ก็จะขึ้นไปที่ เขาถวายพระเพลิงนะครับ คือแต่เห็นคนเขาบอกว่าไอ้
โอ๊ะ เอ๊ะ
ต้นรังที่ตายอ่ะเขาตัดมาไว้ทางหน้าเมรุนะ
เลย ตรงไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วนี่เมนเหรอ
อืม
เออ
แต่มันก็มีทางขึ้นใช่ไหมบันไดน่ะ
มีกระไดไงมันเราไม่ไหวไงเรามันฉลาด
อืมมีบันได ไม่ฝนมันตกด้วย
อย่างที่บอกมาว่าเอารถขึ้นไปเลยนะไม่ต้องขึ้นกระไดนะ
หรือว่าหมานเล่ารถกันนี่เนาะ
ใช่
รัชกาลที่เข้าเสด็จมา นั่นวิหารนั่นเนี่ย
หยุดขึ้นทางนี้
ไม่ใช่
ขึ้นทางนี้ไม่ใช่เนี่ย
อืมเลยจ้า ทางกลับรถอ๋อมันเป็นทางกลับรถคือ
ขึ้นทางนี้ก็บอกว่าทางนี้
เนี่ยเนี่ยวิหารอยู่นี่เดินขึ้นไปเออ
ต้องเดินขึ้นไปจอดรถไว้ตรงนี้เนี่ย ถอยไปจึกนึงได้ไหมถอยไปจึกนึง
ได้ได้
ฝนตกอยู่เดี๋ยวหัวเปียกยิ่งกระหม่อมบางอยู่เดี๋ยวเป็นหวัด
เดี๋ยว จุดนี้ก็เป็นบน ยอดเขาถวายพระเพลิงนะครับ ซึ่ง บริเวณนี้จะมีบนดบนะครับ แล้วก็จะมีรอยพุทธบาทจำลอง ซึ่งจุดที่ ประดิษฐานรอยพุทธบาทจำลองเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ วางทับจุดที่เป็นจุดถวายพระเพลิงนะครับ ด้านไหนก็จะเป็นรอยพุทธบาทจำลองนะ จุดนี้เป็นบันไดแก้วนะครับ ของเก่าของโบราณ ของเก่าแต่โบราณ ซึ่ง บันไดแก้วเนี่ยเขา บอกว่า มันจะเป็น จุดที่เป็น บันไดอิฐมอญนะครับ ซึ่งเขาทำเป็นบันได ขึ้นมา ก็เลยจะลงมาดูนะครับว่า ของเก่าของดั้งเดิม ก็คงมีมาแต่โบราณ ถึงแล้วบันไดแก้ว หรือบันไดเมืองลับแลนะครับ นี่ครับบริเวณนี้ครับก็จะเป็นบันไดแก้ว ซึ่ง ผมจะไม่เดินลงไปย่ำนะครับ เพราะว่า อาจจะทำให้ โบราณสถานเสียหาย อันเนี้ยจะเป็นจะเป็นอิฐมอญก้อนค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ ดูเหมือนจะสร้างมานานนะครับ ซึ่ง เป็นบันไดทางขึ้นมาจากด้านนู้นครับ ก็ยังทิ้งร่องรอยเห็นอยู่นะครับ เจอ นี่ไง แต่เราจะไม่เดินลงไปย่ำนะ เพราะเนี่ยอันเนี้ยเป็นบันได ซึ่ง มีอายุน่าจะเป็นพันปี พันปี สองพันปีแล้วนะ ก็จุดนี้ก็ เป็นที่สุดท้ายนะครับ ที่วัดพระแท่นดงรัง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ล่ำลาบรรยากาศที่บันไดแก้ว ที่ วัดพระแท่นดงรังนะครับ ก็คอยพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ